สวัสดีครับ วันนี้ก็ไปหาปลามาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับปลา นี่ครับ ปลาเยอะแยะเลยครับนี่ ตอนนี้แม่กำลังช่วยปลดปลาครับนี่ เอาปลาออกตะข่ายครับผมนี่ครับ เยอะแยะเลยครับ แต่ไม่หมดเลยครับนี่ นี่ครับโอ้โหปลา นี่ครับ นี่ครับ มีทุกตาครับผม นี่ครับ ให้แม่แกมาช่วยปลดอยู่นี่ครับนี่ครับ เต็มเลยครับ เยอะมากครับพี่น้อง กินไม่หมดครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ นู่นครับ นี่แม่แก ช่วยปลดครับนี่ นี่ครับ วันนี้ได้มาเยอะเหมือนกันครับพี่น้อง หา เวลาเดียวกินไม่หมดครับนี่ครับ เยอะแยะเลย
หาว่า
นี่ครับ ทำปลาส้มครับผม แล้วก็ปลาแดดเดียวครับผมนี่ครับ
เออ
ทำปลาร้าด้วยครับนี่ครับ นี่ครับปลาเล็กนี่ครับ สุดยอดอร่อยครับ นี่ครับ
อย่างนั้นอย่างนั้น
ครับ
มันมาเป็นงู
เยอะครับปลาครับ นี่ครับ
มันมาเป็นงูเป็น
นี่ครับกินไม่หมดครับผม ใช้แรงงานผู้สูงอายุครับนี่ครับแม่กำลัง เรียกครับนี่ครับ นี่ปลาเยอะเลยครับ นี่ อันนี้ปลา อันนี้ปลาซิวครับผมปลาซิวก็ได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ครับแม่
งูบ่
กำลังทำ กำลังปลดปลาอยู่ครับแม่กำลังทำอยู่ครับนี่ครับ ผู้สูงอายุ วัย86 87ครับนี่ครับ ขยันทุกวัน นี่ครับ หน้าบ้านนี่แกจะกวาดให้ สะอาดหมดเลยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ กวาดทุกวันครับแม่ผมครับ นี่ครับขยัน นี่ครับ นี่ครับ แก ขยันครับทำงานทุกอย่างครับ แต่แกพิการแกยังทำทุกอย่างครับ นี่ครับ ปลูกผักก็ปลูกเป็นครับนี่ ครับ ครับ นี่ มะยม เยอะแยะเลยครับนี่ครับ เต็มต้นเลยครับผม นี่ครับมีลูกใหญ่ครับผม มาดูแรงงานผู้สูงอายุครับผมนี่ครับ <laughs> มหาเฮงใช้แรงงานแม่ครับผมนี่ครับ แกช่วยปลดปลาทุกวันครับนี่ครับ นี่ครับ นี่อาหารเช้าถึงอาหารเย็นเลยครับ นี่ครับ เยอะมากครับ นี่ครับ เยอะจริงๆครับผม เต็มไปหมดเลยครับ ไม่มีที่ว่างเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ขอบคุณครับที่ตามเพจมหาเฮงครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับ นู่นเลยครับ เต็มหมดเลยครับ นี่คืออาหารเช้า อาหารเย็นครับ นี่ครับ ได้เยอะมากครับพี่น้อง ใช้แรงงานแม่ครับ นี่ครับ แม่ขยัน แกขยันทุกวันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แกจะช่วย นี่ปลดปลานี่ครับ จากตะข่ายนี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ตามเพจมหาเฮงครับ ขอบคุณมากครับ